สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับวันนี้ผมก็คัดที่น่าสนใจมา ห้า คู่เช่นกันนะครับเป็นคู่ของพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยครับ ห้า คู่ แล้วก็ขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับคู่ที่ข้ามกำแพงไปได้ก็จะมีอยู่ สอง คู่นะครับก็คู่แรกครับสตุตการ์ดพบยูเนียนเบอร์ลินครับก็จบสกอร์สามต่อสองครับคู่นี้ก็ได้ครึ่งไปครับส่วนคู่ของ พี เอส วี กับทเวนเต้นะครับ พี เอส วี ก็สามารถกดทเวนเต้ไปได้ด้วยสกอร์ หก ประตูต่อหนึ่งเลยครับคู่นี้ก็กินเต็มกันไปครับและคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับก็จะเป็นโอแซพบกับเปเชนะครับคู่นี้ก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผมให้อยู่รองโอแซนะครับก็เฮกันไปครับคู่นี้และก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางเพิ่มเติมนะครับของวันนี้แล้วก็บอลชุดแล้วก็ วี ไอ พี อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่ผมคัดให้กันวันต่อวันเลยนะฮะรบกวนแอดไลน์มาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วย และคู่ที่ผมคัดมาให้ในวันนี้นะครับคู่แรกก็จะเป็นแมนยูพบกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์คู่ที่สองครับเอเวอร์ตันพบลิเวอร์พูลคู่ที่สามพาเลซพบแมนซิตี้คู่ที่สี่เบรนท์ฟอร์ดพบนิวคาสเซิลและคู่สุดท้ายครับแอสตันวิลล่าพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนคู่ วี พี ประจำวันของเราก็จะเป็นการพบกันระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับไฮเดนไฮม์นะครับเตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งครับและก็เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับราคาแรกเปิดมาให้แมนยูต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับแมนยูอยู่อันดับ สิบสาม แข่ง สิบสี่ นัดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า ครับยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สิบห้า มีอยู่ สิบเก้า แต้มค่า win rate อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์นะครับอยู่อันดับ เจ็ด แข่ง สิบสี่ นัดชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สี่ ครับยิงได้ สิบหก เสีย สิบหก มีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็จะเป็นฟอเรสต์แพ้แมนยู ศูนย์หนึ่ง ฟอเรสต์ชนะแมนยู สองหนึ่ง แมนยูชนะฟอเรสต์ สอง สามสอง แล้วก็ฟอเรสต์แพ้แมนยู ศูนย์สอง ครับสุดท้ายก็เป็นแมนยูชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ นะครับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของแมนยูครับชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สอง ชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ ชนะโบโดกิม สามสอง เสมออิปสวิช หนึ่งหนึ่ง และก็ชนะเลสเตอร์ได้ครับ สามศูนย์ นัดที่ข้ามกำแพงไหวของแมนยูก็จะเป็นนัดที่ชนะเอเวอร์ตันกับเลสเตอร์นะครับทางฝั่งของฟอเรสต์ครับชนะ สอง แพ้ สาม ครับแพ้แมนซิตี้ ศูนย์สาม ชนะอิปสวิช หนึ่งศูนย์ แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สาม แพ้นิว หนึ่งสาม แล้วก็ชนะเวสต์แฮม สามศูนย์ ครับนัดที่ข้ามกำแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะเวสต์แฮมนะครับที่ได้เต็มส่วนนัดที่ชนะอิปสวิชได้ครึ่งครับก็จะเห็นได้ครับว่าฟอเรสต์ก็แพ้แต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับห้านัดล่าสุดตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของแมนยูก็จะมีอังเดรโอนาน่าริซันโดมาร์ติเนสมาไทเดลิกนุสแซมาซาอุย อามัด ดิอาโร คาเซมิโร มานูเอล อูกาเต้ เดียโก ดาโล บรูโน่ ฟอร์นันส์ มาคารัสฟอร์ด และก็โจชัว เซ็กซี่ครับ ทางฝั่งของฟอเรสต์ครับก็จะมี มาเซล โอลาไอนา นิโคล่า มิเลนโควิด มูริโล อเล็กโมเรโน ไลอันเยส เอเลส อันเดอร์สัน คัลลัม ฮัสซัน โอดอย มอร์แกน กิบไวท์ แอนโทนี ลังกา และก็คริสวูดครับ ก็ขอสรุปเลยนะครับ คู่นี้มั่นใจว่าลูกทีมของกุนซืออย่างรูเบน อัมริมครับจะกลับมาได้ทันทีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดครับหลังบุกพ่ายอาร์เซนอล ศูนย์ต่อสอง แบบส่งไม่ค่อยมีครับแต่ผลงานตลอด สี่ เกมยาวท้ายในลีกครับพวกเขาก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ไร้พ่ายครับคว้าชัยไปถึง สาม ครั้งครับแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งครับแถมยิงไปถึง สิบ ประตูอีกด้วย ขณะเดียวกันนะครับทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ยังคงต้องเผชิญหน้ากับโปรแกรมนอกรังสุดโหดต่อไปครับเป็นหนที่ สาม ในลีกหลังบุกพ่ายอาร์เซนอล ศูนย์ต่อสาม ครับก่อนจะพาชัยและเละให้กับแมนซิตี้ ศูนย์ต่อสาม ในสกอร์เดิมครับบอกเลยว่าทัพเจ้าป่านอกสถานที่อาจจะไม่ค่อยดุดันอันตรายสักเท่าไหร่ครับฉะนั้นงานนี้ก็จะเป็นโอกาสทองของทัพปีศาจแดงครับที่จะโขกเรียก สาม คะแนนฟื้นไข้ครับในทันที เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้แมนยูชนะด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ครับให้อยู่ต่อแมนยูที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่สองนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเอฟเวอร์ตันพบกับลิเวอร์พูลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันครับเตะกันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งราคาแรกเปิดมาให้ลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเอฟเวอร์ตันอยู่อันดับ สิบห้า ครับแข่ง สิบสี่ นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ หก ครับยิงได้ สิบสี่ เสีย ยี่สิบเอ็ด มีอยู่ สิบสี่ แต้มค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับรั้งจ่าฝูงอยู่อันดับหนึ่งเลยครับแข่ง สิบสี่ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับยิงได้ ยี่สิบเก้า เสีย สิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบห้า แต้มค่า win rate นี่สูงปี๊ดเลยครับอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็จะเป็นเอเวอร์ตันชนะลิเวอร์พูล สองศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ เอเวอร์ตันเสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ครับถ้าดูจากฟอร์ม Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็จะเป็นเห็นว่าเมื่อลิเวอร์พูลเล่นในบ้านของตัวเองก็สามารถกดเอเวอร์ตันได้เลยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเอเวอร์ตันครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับชนะวูฟ สี่ศูนย์ แพ้แมนยู ศูนย์สี่ เสมอเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ เสมอเวสต์แฮม ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง ครับนัดที่ข้ามแพงก็แน่นอนอยู่แล้วครับนั่นจะเป็นนัดที่ชนะวูฟครับ สี่ศูนย์ แล้วก็นัดที่เสมอกับเวสต์แฮม ศูนย์ศูนย์ นะครับทางฝั่งของพี่ๆลิเวอร์พูลมันครับชนะ สี่ นัดรวดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งก็คือนัดล่าสุดนะครับที่เสมอกับนิวคาสเซิล สามสาม ครับนัดถัดมาก็จะเป็นชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ ชนะเรอัลมาดริด สองศูนย์ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ชนะเซาท์ สามสอง แล้วก็ชนะแอสตันวิลล่า สองศูนย์ ครับนัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะแมนซีมาดริดและก็วิลล่าครับตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของเอเวอร์ตันก็จะมีจอร์แดนพิกฟอร์ดแอชลีย์ยังเจมส์ทาคอฟสกี้เจเรตเบนเวตวิทาลีมิโคเลนโกอิลิมันเอ็นดีไอ อีดิซ่า กุยเย่ โอเลลมองกาล่า เดไวท์แม็กนิล อับดุลไลดูกูเล่ และก็โดมินิก คาเวิร์ดเลวินครับทางฝั่งของพี่ๆบ้างนะครับก็จะมีเควิน เคลเฮอร์ เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน โจโกเมส เวอร์จิล ฟันได แอนดรู โรเบอร์สัน ไลอัน กาเวนแบช อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาร่า เคอร์ติส โจน โคดี้ กักโป และก็ลุย ดิอาสครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้บอกเลยว่าเกมนี้ครับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลน่าจะ reset กลับมาได้ไม่ยากครับแม้ล่าสุดจะสะดุดเจ้านิวคาสเซิลสามต่อสามครับจากความผิดพลาดส่วนบุคคลเกือบทุกลูกอย่างไรก็ดีครับหากมองภาพรวมหลายนัดที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าพวกเขาก็เคยบุกเจ้าอาร์เซนอลสองต่อสองครับก่อนจะกลับมาเก็บชัยรวดเจ็ดนัดซ้อนครับและแน่นอนว่าเกมรุกก็ยังคงดุดันและอันตรายเหมือนเช่นเคยครับซึ่งหากเจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันครับยังไม่รู้วิธีรับมือที่ถูกต้องก็มีแววที่จะโดนถลุงตะข่ายยับเยินอย่างแน่นอนจริงอยู่ครับที่เพิ่งจะปลดล็อกเอาชนะวูฟมาได้มันมาดสี่ต่อศูนย์ครับแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ยังไม่ได้เลยสี่เกมติดต่อกันครับแถมสองจากสี่ลูกที่โดนก็เป็นการทำเข้าประตูของตัวเองของคู่แข่งครับฉะนั้นครับเมื่อผมพิจารณาจากเรทและก็ภาพรวมต่างๆนะครับผมเลยให้ลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อลิเวอร์ที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับ คู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มราคาแรกเปิดให้แมนซีต่อหนึ่งลูกครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับพาเลซอยู่อันดับสิบเจ็ดครับแข่งสิบสี่นัดชนะสองเสมอหกแพ้หกครับยิงได้สิบสองเสียสิบแปดมีอยู่สิบสองแต้มค่า win rate อยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับส่วนทางฝั่งของแมนซีนะครับอยู่อันดับสี่ครับแข่งสิบสี่นัดชนะแปดเสมอสองแพ้สี่ครับยิงได้ยี่สิบห้าเสียสิบเก้ามีอยู่ยี่สิบหกแต้มค่า win rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นพาเลซแพ้แมนซี สองสี่ แมนซีเสมอพาเลซ สองสอง พาเลซเสมอแมนแพ้แมนซี ศูนย์หนึ่ง แมนซีชนะพาเลซ สี่สอง และก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของพาเลซครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามครับชนะอิปสวิช หนึ่งศูนย์ เสมอนิว หนึ่งหนึ่ง เสมอแอสตันวิลล่า สองสอง แพ้ฟูลแลม ศูนย์สอง แล้วก็เสมอวูฟ สองสอง ครับนัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะอิปสวิชกับเสมอวิลล่านะครับทางฝั่งของแมนซีมั้งครับเริ่มมีฟอร์มกลับคืนมาบ้างแล้วครับเพราะว่านัดล่าสุดสามารถชนะฟอเรสต์ได้ สามศูนย์ ครับแล้วก็นัดถัดมาก็จะเป็นแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง เสมอเฟเยนูร์ด สามสาม แพ้สเปอร์ ศูนย์สี่ แล้วก็แพ้ไบรตัน หนึ่งสอง ครับนัดเดียวเลยครับที่ข้ามแพงได้ก็คือนัดล่าสุดที่ชนะฟอเรสต์นะครับตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของพาเลซก็จะมีดีนแฮนเดอร์สัน ไทโวชาโลบา มักซองลาคัว มาร์เกฮี ดานิเอลมูนยอส วิลฮิลช์ เจฟเฟอร์สันเลอมา ไทลิกมิเชล อิสมาลาซา เอลเบริชีเอเซ่ แล้วก็ชองฟิลิปมาเตตาครับทางฝั่งของแมนซีครับก็จะมีสเตฟานออเตกา ลิโกลูอิส คายวอลเกอร์ ลูเบนดิอาส ยอสโก กวาดิโอ อิลคาย กุนโดกัน แบร์นาโด ซิวา เควินเดอร์บอย แจ็คกิลิต เชโรมี่โดกู แล้วก็เออร์ลิงเบลฮาลันครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ไม่แคล้วงานนี้เสร็จทีมเยือนอย่างแมนซีครับบุกซิลสามคะแนนและถล่มยับอีกตามเคยเพราะล่าสุดครับที่เปิดลังทุบฟอเรสต์ไป สามศูนย์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีครับสำหรับการ comeback สู่ความยิ่งใหญ่และความมั่นใจเต็มรูปแบบครับโดยเฉพาะแบร์นาโดซิลวา เควินเดอร์บอย และก็อิลคายกุนโดกันนะครับที่จะ ได้สอดประสานทำจังหวะในแดนกลางอีกครั้งตัดภาพกลับมาที่เจ้าถิ่นอย่างพาเลซครับที่แม้จะเพิ่งบุกเอาชนะอิปสวิชได้ หนึ่งศูนย์ ครับแต่รายละเอียดในเกมบอกเลยว่าสามแต้มคือโบนัสอย่างแท้จริงครับ เพราะโอกาสถึง สิบสาม ครั้งเข้ากรอบเพียงแค่สามหนเท่านั้นแถมการครองบอลก็เป็นคู่แข่งที่ทำได้ดีกว่าด้วยฉะนั้นครับแมตช์นี้หากปล่อยให้ทีมเยือนได้ครองบอลรักษาทรงบอลไปเรื่อยๆก็มีแววที่จะเสียโจรได้เหมือนกันครับคู่นี้ครับผมเลยให้แมนซิตี้ชนะด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อแมนซิที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สี่นะครับเป็นการพบกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับนิวคาสเซิลนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาสี่ทุ่มครับราคาแรกเปิดมาให้นิวคาสเซิลต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ สิบเอ็ด แข่ง สิบสี่ นัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ หก ครับยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบหก มีอยู่ ยี่สิบ แต้มค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับ สิบสอง ติดๆกันเลยครับแข่ง สิบสี่ นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สี่ ครับยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สิบเจ็ด มีอยู่ ยี่สิบ แต้มเท่ากันเลยครับค่า win rate อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ห้า นัดล่าสุดของทั้งคู่ครับก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดแพ้นิว สองสี่ นิวชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดแพ้นิว หนึ่งสอง นิวชนะเบรนท์ฟอร์ด ห้าหนึ่ง แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดแพ้นิว ศูนย์สอง ครับจะเห็นได้ได้ชัดเลยนะครับว่า Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับจะเป็นฝ่ายของนิวนะครับที่สามารถกำชัยได้ ห้า ครั้งรวดเลยครับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดก็จะเป็นชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสาม ชนะเลสเตอร์ สี่หนึ่ง เสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ ชนะบอร์นมัธ สามสอง แล้วก็แพ้ฟูแล่ม หนึ่งสอง ครับนัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็น สอง นัดที่ชนะเลยครับก็คือนัดที่ชนะเลสเตอร์กับบอร์นมัธทางฝั่งของนิวคาสเซิลบ้างครับชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เสมอ สอง ครับนิวคาสเซิลก็สามารถเสมอลิเวอร์พูลได้ สามสาม เลยครับนัดล่าสุดแล้วก็เสมอพาเลซ หนึ่งหนึ่ง แพ้เวสต์แฮม ศูนย์สอง ชนะฟอเรสต์ สามหนึ่ง และก็ชนะอาร์เซนอลได้ครับ หนึ่งศูนย์ นัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็น สอง นัดที่ชนะนะครับรวมไปถึงนัดที่เสมอกับพี่ๆลิเวอร์พูลนะครับตัวที่คาดว่าจะลงนะครับของเบรนท์ฟอร์ดก็จะมีมาร์คเฟคเคนเซฟฟันเดนเบิร์ก นาธานคอลลิน อีธานพินน็อก คีนลูอิสพอตเตอร์ วิตเตอรี่จาเนล อีกอร์ยาโมลีอุก บิยอง เอมโบโม มิเคลดัมการ์ด เควินเชส และก็โยแอนวิซ่าครับทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับก็จะมีนิกโป๊ป วาเลนติโน ลิปลาเมนโต ฟาเบนแชร์ แดนเบิร์น ลูอิสฮอล ซานโดโตนาลี บูโน่กิมาไล เชอรินตัน ฮาวิบาน คัลลัมวิลสัน และก็แอนโทนีกอร์ดอนครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ก็อย่าเพิ่งสบประมาทเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวลาที่ลงเตะในรังเหย้าของตัวเองพวกเขาโคตรจะอันตรายครับและมาพร้อมกับผลงานชนะสี่เกมรวดนะครับในเกมเหย้านะแล้วก็ผลิตสกอร์มากมายเลยครับไปถึงสิบหกประตูอีกด้วยเรียกได้ว่าเกมรุกดุดันมั่นใจสุดๆครับและกลายเป็นจุดแข็งที่สุดในซีซั่นนี้ของพวกเขาก็ว่าได้ขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับเพิ่งจะกำศึกหนักมากับลิเวอร์พูลครับก่อนจะแบ่งแต้มกันไปสุดมันครับสามต่อสามแต่สิ่งที่ยังเป็นปัญหาก็คือแนวรับยังคงเสียประตูให้กับคู่แข่งอยู่เรื่อยครับนั่นจะทำให้ผลงานสามเกมลีกสุดท้ายครับไร้ชัยครับแล้วก็โดนยิงไปถึงหกเม็ดอีกด้วยน่าจะขวากความหวังให้บุกเก็บชัยสภาพนี้อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้เสมอกันด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับให้อยู่รองเบรนท์ฟอร์ดที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันครับเตะกันเวลาสี่ทุ่มราคาแรกเปิดมาให้แอสตันวิลล่าต่อถึง หนึ่งจุดห้า เลยครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับวิลล่าอยู่อันดับแปดแข่งสิบสี่นัดชนะหกเสมอสี่แพ้สี่ครับยิงได้ยี่สิบสองเสียยี่สิบสามมีอยู่ยี่สิบสองแต้มค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของเซาครับบรังบวยครับอยู่อันดับยี่สิบแข่งสิบสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สิบเอ็ดครับยิงได้สิบเอ็ดเสียไปถึงสามสิบเลยครับมีอยู่แค่ห้าแต้มเท่านั้นค่า win rate อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ Head to Head ห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับก็เป็นเซาแพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง วิลล่าชนะเซา หนึ่งศูนย์ วิลล่าชนะเซา สี่ศูนย์ เซาชนะวิลล่า หนึ่งศูนย์ และก็เซาแพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง ครับก็จะเป็นสี่นัดเลยนะครับที่วิลล่าสามารถเก็บชัยไปได้ฟอร์มห้านัดหลังสุดของวิลล่าครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง แพ้เชลซี ศูนย์สาม เสมอยูเอศูนย์ศูนย์ เสมอพาเลซ สองสอง แล้วก็แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สอง ครับนัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดครับทางฝั่งของเซาบ้างครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับแพ้เชลซี หนึ่งห้า เสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง แพ้ลิเวอร์ สองสาม แพ้วูฟ ศูนย์สอง แล้วก็ชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ครับนัดที่ข้ามแพงได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะเอเวอร์ตันเสมอไบรตันและก็แพ้ลิเวอร์พูลนะครับตัวที่คาดจะลงนะครับของวิลล่าก็จะมีเอมิลิโน มาร์ติเนส แมทธิวแคช เอสลี่คอนซา ไทรอนมิง ลูก้าดีน เลออนไบลี่ บูปาก้ากามารา ยูริเตอร์มอง จอห์นแม็กกิน มอร์แกนโรเจอร์ และก็โอลลี่วัตกินครับทางฝั่งของเซาครับก็จะมีโจเซฟลัมลี่ คายวอลเกอร์ปีเตอร์ เทเลอร์ แฮร์วูดบิเลส นาธานวูด ยูกินาริ ซุงาวาระ มาเตอุส เฟอร์นันเดส ฟินดาว ไลอันแมนนิง ไทเลอร์ ดิบบิง คาเมรอน อาร์เชอร์ และก็อดัม อาร์มสตรองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เกมนี้เจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าที่ปลดล็อกแล้วจะได้บู๊ลงในรังเหย้าของตัวเองอย่างต่อเนื่องครับแถมศักยภาพของขุมกำลังก็ค่อนข้างแข็งแกร่งครับน่าจะปิดจ็อบสามคะแนนได้ไม่ยากครับและมีโอกาสที่จะถล่มสกอร์เละเทะอีกด้วยเนื่องด้วยทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับกำลังเป๋หนักหลังพ่ายสามจากสี่หนท้ายในลีกแบบไม่ชนะใครครับและก็โดนยิงไปถึงสิบเอ็ดตรงอีกด้วยต้องยอมรับว่าสภาพความพร้อมของทีมกับสภาพความมั่นใจผิดกันราวฟ้ากับเหวครับปิดท้ายกับสถิติการพบกันสามครั้งที่ผ่านมาก็เป็นฝ่ายปราชัยรวดสามหนซ้อนครับฉะนั้นครับงานนี้จึงเป็นโอกาสของเจ้าถิ่นที่จะปิดจ็อบและไล่ต้อนแบบชิวๆครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยให้แอสตันวิลล่าชนะด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อวิลล่าที่ หนึ่งจุดห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับไฮเดนไฮม์นะครับก็เป็นคู่ที่ผมค่อนข้างมั่นใจผมชัวร์เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้และก็บอลชุดที่ผมคัดให้ในแต่ละวันนะครับจะคัดให้ทุกช่วงเย็นเลยนะครับก็รบกวนแอดไลน์มาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม ครับ แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยสรุปของวันนี้นะครับก็เป็นคู่แรกครับแมนยูไนเต็ดพบฟอเรสต์ผมให้แมนยูชนะ สองศูนย์ ครับให้อยู่ต่อแมนยูที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สองครับเอเวอร์ตันพบลิเวอร์พูลผมให้ลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ครับให้อยู่ต่อลิเวอร์ที่ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่สี่ครับพาเลซพบแมนซิตี้ผมให้แมนซีชนะ สองศูนย์ ครับให้อยู่ต่อแมนซีที่หนึ่งลูกคู่ที่สี่ครับเบรนท์ฟอร์ดพบนิวคาสเซิลผมให้เสมอกัน สองสอง ครับให้อยู่รองเบรนท์ฟอร์ดที่ ศูนย์จุด จุดสองห้า และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมให้วิลล่าชนะ สามหนึ่ง ครับให้อยู่ต่อวิลล่าที่ หนึ่งจุดห้า ครับและก็อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดให้อีกทีนะครับในกลุ่มทำเงินของเราเน้นๆทำเงินกันไปครับ วันนี้ก็รบกวนทุกท่านหน่อยนะครับเหมือนเช่นเคยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ